ชีวิตคนเราในยุคปัจจุบันเนี่ย มันช่าง มีช่วงเวลาของความเครียดความกลุ้ม ความเหนื่อยความท้อ มากเกินเวลาที่เราจะ สนุกเพลิดเพลิน หรือ พอใจกับการมีชีวิตอยู่ มากทีเดียว ฝั่งที่มันเป็นลบเนี่ยมันมากกว่าฝั่งที่เป็นบวก มันก็เลยทำให้คนเนี่ย หดหู่ เศร้า เครียดกลุ้ม เป็นอย่างมาก จน นานๆเข้า หรือตลอดชีวิตมันเป็นแบบนี้หลายๆคนก็เริ่ม คิดว่าชีวิตมันต้องเป็นแบบนี้แหละ มันต้องเครียดมันต้องกลุ้มมันต้อง ถูกกดดันถูกกดทับ อย่างหนักแบบนี้แหละ ผมก็เคยรู้สึกอย่างนั้นมาก่อนเหมือนกันในสมัยก่อน ผมรู้สึกว่า ไม่มีทางเลือกนะ ชีวิตเกิดมาเราก็ต้องเรียนหนังสือให้หนักเพื่อที่จะได้ฉลาดกว่าคนอื่น พอเรียนจบมาเราก็ต้องไปแข่งขันหางานทำ หาเงิน กับคนอื่นๆ เพื่อที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น ฉะนั้นทั้งชีวิตก็เลยมีแต่การแข่งขันมีแต่การวิ่ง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  ทีเนี้ยเราไม่เคยคิดว่ามันจะมีทางเลือกอื่นในการมีชีวิตอยู่ เราคิดว่ามันต้องเป็นอย่างนี้แหละ มันเลือกไม่ได้นี่คือโลกนี่คือปกติ แต่พอมาคิดดูจริงๆแล้ว มันไม่เป็นปกตินะเพราะว่า บางคนบางช่วงบางยุคบางสมัยเนี่ยคนก็ยังมี เวลาได้หัวเราะมาก ได้เพลิดเพลินกับชีวิตมาก ได้สนุกกับชีวิตมากทีเดียว ดังนั้นมันก็เลยทำให้ผมกลับมาคิดว่าถ้างั้น ชีวิตเราเนี่ย เราควรจะต้องออกแบบมัน จะต้องวางแผนต้องออกแบบว่าเราต้องการจะใช้ชีวิตแบบไหนต้องการจะอยู่ยังไง เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ สำคัญ ที่เริ่มคิดอย่างนี้ได้เพราะถ้าไม่คิดอย่างเงี้ยมันก็จะต้องไหลไปตามกระแส ก็คือสังคมบอกว่ายังไงเราก็ต้องไปตามนั้น ถึงแม้มันจะเครียดจะกลุ้มจะเหนื่อยจะท้อเราก็ต้องอดทนเพราะเราคิดว่านั่นคือธรรมดา แต่ถ้าเราคิดว่ามันไม่ธรรมดานะเรามีทางเลือกอื่นเราสามารถที่จะไปแบบอื่นได้ด้วยถ้าเราเบื่อความเครียดเบื่อความทุกข์เบื่อความกลุ้ม เบื่อการกดดันจากรอบๆข้างเนี่ย เราจะไปได้ยังไง นี่คือสิ่งที่ เป็นความคิดที่สำคัญ ที่มันโผล่ขึ้นมาในชีวิตผม ซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยคิดอย่างนี้ พอความคิดอย่างนี้โผล่ขึ้นมาปุ๊บผมรู้สึกว่า ในเมื่อชีวิตเราสั้น ทำไมเราต้องทน ทนกับสิ่งที่ เราไม่ชอบ โดยที่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะจบ ทำไมเราต้องทน ดังนั้นการหาทางออกคือสัญชาตญาณที่เราจะต้องนำมันกลับมาใช้ สิ่งที่ ผมเห็นว่าสำคัญที่สุดก็คือคนเราเนี่ย ชีวิตมันจะเพลิดเพลินได้ จะสนุกได้ จะมีความภาคภูมิใจในตัวเองได้เนี่ยเราต้องได้ทำสิ่งที่เราชอบ ต้องได้ทำสิ่งที่เราอยากทำ มันจึงจะมีความรู้สึกอย่างนั้นได้ แต่ในชีวิตความเป็นจริงเราเนี่ยเราไม่เคยได้ทำสิ่งที่เราอยากทำ ตั้งแต่เป็นเด็กขึ้นมาเลย อยากเล่นเราก็ไม่ได้เล่นเพราะพ่อแม่บังคับให้เรียนหนังสือ ทั้งที่เป็นเด็กมันต้องเล่นมันต้องสนุกแต่พ่อแม่ก็อยากให้เราไปนั่งเรียน เรียนหนังสือไปเรื่อยๆจนกระทั่ง20 ปี19 ปี20 ปีจบปริญญามา เราก็ต้องถูกบังคับให้ไปทำงานที่เราไม่ชอบ ทั้งที่เราไม่อยากทำแต่เราก็ต้องทำเพราะเรารู้สึกว่านั่นคือความเป็นปกติที่ทุกคนต้องไปหางานต้องไปทำงาน เท่านั้นจึงจะมีชีวิตที่ดีได้ ทำงานหาเงินให้มากที่สุด ยิ่งมีเงินมากชีวิตยิ่งจะดีขึ้น นั่นคือสิ่งที่ สังคมบอกทุกคนบอกอย่างนั้น พอเราทำงานไปเรื่อยๆได้เงินมากขึ้นมากขึ้นแต่ไม่มีใครบอกว่าเมื่อไหร่พอ เราก็ยังทำงานไปเรื่อยๆแม้จะแก่แล้ว ในที่สุดเราก็ตายโดยที่ยังไม่ได้ใช้ชีวิตเลย เอาเงินมากองไว้แล้วก็ตายจากมันไปแล้วก็ให้คนรุ่นหลังมาแย่งชิงเงินที่เราสร้างไว้ นี่คือสิ่งที่ ผมรู้สึกว่า มันเป็น ระบบที่ถูกสร้างขึ้นมา เพื่อให้เราเป็นไปแบบนั้น แต่ถ้าเราไม่อยากเป็นแบบนั้น เรามีทางเลือกอะไรบ้าง ถ้าเราไม่อยากเป็นแบบนั้นทางเลือกที่ผมมองเห็นในตอนนั้นก็คือ การออกไปจากระบบนี้ การออกจากระบบนี้ไปเพื่อไปสู่คำว่าการพึ่งตนเองเพราะว่าระบบเนี่ยเป็นระบบที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้คนพึ่งระบบเงิน เพื่อให้คนพึ่งเงิน ไม่ให้พึ่งกันเองไม่ให้พึ่งตนเองไม่ให้พึ่งธรรมชาติให้พึ่งเงินอย่างเดียว นั่นคือระบบที่มีอยู่ ฉะนั้นผมก็เลยคิดถึงการที่จะออกจากระบบ นี้ไปสู่การพึ่งตนเองแต่พอเราคิดที่จะออกไปสู่การพึ่งตนเองเนี่ย เราจะถูกต่อต้านจากรอบข้าง นี่คืออุปสรรคที่สำคัญที่สุด อุปสรรคที่สำคัญในที่สุดในชีวิตของเราก็คือคนรอบข้างครอบครัวและสังคม เมื่อไหร่ก็ตามที่เราจะทำอะไรที่แตกต่างจาก สังคมจากระบบเนี่ย เขาก็จะ ชี้หน้าเรา มองเราด้วยสายตาที่ดูถูกดูแคลนว่าเราเนี่ยบ้า เราไม่ปกติ เราไม่รักดี เราไม่อยากจะมีอนาคตที่ดี ฉะนั้น คนรอบข้างและสังคมก็จะ ดูถูกเหยียดหยามเรา นี่คือสิ่งที่ทำให้หลายๆคนไม่กล้าที่จะ เป็นตัวของตัวเองไม่กล้าที่จะทำสิ่งที่ตัวเองอยากทำ เพราะเรากลัว เสียงจากรอบๆข้างกลัวแรงกดดันจากรอบๆข้าง ดังนั้นมันก็เลยเป็นระบบที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อกดดันและบีบบังคับให้คนทุกคนเนี่ยเดินไปในเส้นทางเดียวกัน เดินไปในคอกเดียวกัน เพื่อที่จะเข้าไปสู่สายพานของโรงงานของอุตสาหกรรม เราก็เลย ไปแบบนั้นนานเข้านานเข้าเราก็เลยรู้สึกว่าชีวิตมันต้องเป็นแบบนี้แหละ และเราก็ต้องยอมจำนน การยอมจำนนเนี่ยทำให้เราต้องอยู่กับความเครียดความกลุ้มความเหนื่อยความท้อ ไปตลอดชีวิต บางคน ก็ ทนไม่ไหว ก็ต้องกลายเป็นคนล้มเหลว เป็นคนติดยาติด สิ่งเสพติดทำร้ายตัวเองจบชีวิตตัวเองอะไรต่างๆมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆในยุคปัจจุบันเพราะคนรู้สึกว่า ไม่สามารถที่จะทนอยู่ในระบบได้แต่รู้สึกว่าไม่มีทางเลือกอื่น ผมก็เคยรู้สึกอย่างนั้น แต่พอผมรู้สึกว่า ถ้าเราออกจากระบบมันจะเป็นอะไร อันนี้แหละคือสิ่งที่ ผมคิดว่าทำไมเราไม่ลองออกจากระบบดู ถ้าระบบมันเหนื่อยมันท้อ มันมองไม่เห็นวันที่จะได้พักเนี่ย เราจะทนกับมันไปทำไมทำไมเราไม่หาช่องทางอื่นไม่สร้าง วิถีอื่นขึ้นมา การคิดอย่างนี้ทำให้ผม กล้าที่จะเดินออกจากระบบ ออกไปสู่คำว่าการพึ่งตนเอง ไปปลูกผักกินเองไปสร้างบ้านอยู่เองไปทำของใช้เองแล้วก็ไปสร้างกลุ่มสร้างเพื่อนใหม่ที่คิดคล้ายๆกันขึ้นมา การที่จะออกจากระบบเนี่ย การที่เราจะต้องตัดสินใจไปทำสิ่งที่เราอยากทำไปทำสิ่งที่เราชอบเนี่ย สิ่งที่ยากที่สุดก็คือการ เผชิญกับกระแส รอบด้าน เผชิญกับ ครอบครัว ความกดดันจากครอบครัวเผชิญกับความกดดันในสังคม ที่เขาจะมองเราด้วยสายตาที่ดูถูก เหยียดหยาม เนี่ยคือสิ่งที่ยากที่สุดในการที่จะเป็นตัวของตัวเอง ฉะนั้น คนหลายๆคนก็มักจะพ่ายแพ้ เพราะว่าอันแรกก็คือเราไม่มีประสบการณ์ที่จะออกไป อันที่สองเราก็ไม่มั่นใจว่าเราออกไปแล้วเราจะรอดไหม อันที่สามคนอยู่รอบๆข้างนี่ก็เฝ้ามองดูคอยซ้ำเติมอยู่ตลอดเวลาว่ากูว่าแล้ว มึงนี่บ้า กูว่าแล้ว อันเนี้ยมันจะมีคนจ้องคอย พูดอย่างนี้อยู่ตลอดเวลา เนี่ยคือความยากมันอยู่ตรงนี้เราจะฝ่าด่านนี้ได้อย่างไร การฝ่าด่านตรงเนี้ย ถ้าเราทะลุไปได้ มันจะโล่งขึ้นไปเลย ผมก็ ทนอยู่กับสภาพอย่างนี้นานมากครั้งแรกที่กลับไปหมู่บ้านเนี่ย ทุกคนก็มองว่าผมนี่ล้มเหลว ล้มเหลวในชีวิต จะกลับมาทำนา และผมก็เรียนไม่จบด้วย คนในหมู่บ้านจึงมองว่าผมเนี่ย เป็นคนล้มเหลว จะกลับมาตายที่บ้าน ทุกคนก็ดูถูกดูแคลนเขาเยาะเย้ยถากถาง เวลาที่ผมไปทำสวนทำนา เขาก็เยาะเย้ยว่าด็อกเตอร์เขาทำนาแบบนี้เหรอ เนี่ย เพราะว่าผมไม่ได้จบมหาวิทยาลัย คนก็เลยดูถูก เยาะเย้ยผมเขาเรียกผมว่าบักด็อกเตอร์บักด็อกเตอร์ หลายๆคนยังเรียกผมอยู่จนปัจจุบัน นี่คือคำเยาะเย้ยที่มัน เจ็บปวดมาก ในช่วงแรกๆแต่เราจะเอาชนะ หรือเราจะผ่าน คำดูถูกเหยียดหยามนี้ได้อย่างไร เพราะหลายๆคนก็จะทนไม่ไหวต้องกลับไปสู่ระบบในช่วงนี้แหละ แต่ผมรู้สึกว่า ผมไม่ควรจะถอยหลังนะผมจะต้องเดินหน้าเพราะว่าสิ่งที่ผมคิดสิ่งที่ผมเชื่อเนี่ย มันจะต้องเป็นไปได้ ผมเชื่อมั่นว่ามันเป็นไปได้การที่เราจะมาปลูกอาหารกินเองเนี่ยมันเป็นไปได้ไม่งั้นคนก็จะอยู่บนโลกใบนี้ไม่ได้ ทำไมเราจะต้องไปหาเงินเพื่อเอาเงินมาซื้ออาหารถ้าเราจะปลูกอาหารกินเองเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นเรื่องยาก ถ้าเราจะมาสร้างบ้านเองเนี่ยไม่น่าจะเป็นเรื่องยากจนเกินไปเพราะคนก็สร้างบ้านมาไม่รู้กี่ยุคกี่สมัย มันมาแค่ตอนนี้เองที่ว่าเราจะต้องไปทำงานก่อนเพื่อหาเงินเราจึงจะมีอาหารกินหรือมีบ้านอยู่ สิ่งที่ผมทำกับตัวเองก็คือ ผม บอกกับตัวเองว่า ผมทำที่ถูกสิ่งที่ถูกต้องที่สุดแล้ว คนอื่นนี่มองว่าผมบ้าเนี่ย แสดงว่าคนอื่นบ้าคนทั้งหมดเนี่ยบ้า คนทั้งหมดที่ เยาะเย้ยถากถางผมดูถูกผมนี่คือคนบ้า ฉะนั้นนี่ผมต้องภาคภูมิใจที่ผมเป็นคนปกติ เพราะว่า ผมไม่อยากไปทำงานเพื่อหาเงินและเอาเงินมาซื้ออาหาร ผมอยากจะ เดินทางลัดก็คือปลูกอาหารสร้างอาหารกินเองเลยเนี่ย มันง่ายกว่าไหม หรือแทนที่จะไปทำงาน 20-30 ปีเพื่อที่จะมีบ้านอยู่หลังหนึ่งเนี่ย ก็มาสร้างบ้านภายในเดือน2เดือนเนี่ยให้มันอยู่ได้ ง่ายกว่าไหม เพราะว่าคนก็ทำอย่างนี้มาไม่รู้กี่ชั่วโคตรแล้วทำไมผมจะทำไม่ได้ อันนี้คือสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกมั่นใจว่าผมจะต้องออกจากระบบนี้ได้ เนี่ยพอมั่นใจปุ๊บมันก็ทำให้ผมบอกกับตัวเองว่าผมต้องตั้งมั่น มั่นคง กับความ เชื่อมั่นของตัวเองเชื่อใจ กับวิธีคิดของตัวเองว่าเราคิดถูกแล้วคิดดีแล้วเราต้องทำฉะนั้นคนอื่นจะว่ายังไงเนี่ยมันเป็นเรื่องของคนอื่นไม่ใช่เรื่องของผม คนเราเนี่ยคิดเนี่ยมันง่ายวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นนี่มันง่ายใครๆก็วิพากษ์วิจารณ์กันได้ แต่ว่าทำไหม ทำได้ไหม อันนี้คือส่วนที่ยาก ฉะนั้นคนจึงเพลิดเพลินกับการวิพากษ์วิจารณ์การติฉินนินทาคนอื่นมันสนุกมันง่ายเพราะไม่ต้องทำอะไรอ้าปากขึ้นเนี่ยมันก็สนุกแล้วสะใจแล้วแต่เราได้อะไรอ่ะมันไม่ได้อะไรเลยฉะนั้น ถ้าเขาเพลิดเพลินกับการวิพากษ์วิจารณ์ก็ปล่อยเขาไปเราก็ดีใจนะที่เขามีความสุขที่ได้วิพากษ์วิจารณ์เรา ผมก็คิดอย่างนี้แหละ ฉะนั้นผมจึงคิดว่า คนจะคิดยังไงพูดยังไงเนี่ยเป็นเรื่องของคนอื่นไม่ใช่เรื่องของผมเรื่องของผมคือการหาวิถีชีวิตที่มันง่ายหาวิถีชีวิตที่ทำให้ผมไม่เครียดไม่กลุ้มไม่เหนื่อยไม่ท้อได้ยังไง มันผิดเหรอที่จะมาทำอย่างเงี้ย ที่จะมาแสวงหาชีวิตแบบนี้มันผิดเหรอ เนี่ยผมก็ต้องบอกตัวเองแบบนี้เสมอ พอคิดอย่างนี้แล้วมันโล่งเลยครับ เราสามารถที่จะหยอกล้อเล่นหัวกับคนที่มาเยาะเย้ยถากถางเราได้ มันสนุกครับ คนเดินเข้าไปในหมู่บ้านอ้าวด็อกเตอร์วันนี้ไม่เก็บขี้ควายเหรอ ผมก็บอกว่าโอ้ เก็บหมดแล้ว ขี้ควาย ตามถนนผมเก็บไปทำปุ๋ยหมักเรียบ เนี่ยกำลังว่าจะขออยู่ในคอกอยู่ในได้ไหมเนี่ย เพราะคนจะรู้สึกว่าการเก็บขี้ควายเนี่ยเป็นเรื่องที่ ต่ำต้อยมาก ไม่มีใครอยากทำ แต่พอผมเก็บเขาก็ดูถูกว่าโอ้มันไปเรียนหนังสือถึงกรุงเทพแล้วมันมาเก็บขี้ควายในหมู่บ้านทำไมวะ เนี่ย พอคิดอย่างเงี้ยมันสบายใจเลยผมคิดว่าการเก็บขี้ควายคือเก็บทองคำขี้ควายคือทองคำเพราะมันสามารถเอาไปทำเป็นปุ๋ย ปลูกผักเป็นอาหารได้ ขายปุ๋ยก็ได้ ฉะนั้นมันดีแล้วแต่คนอื่นมองว่าผมเนี่ยบ้าแสดงว่าคนอื่นบ้ากันหมด ต้องภูมิใจที่ว่า ยังมีผมเป็นคนปกติอยู่คนหนึ่งนะ เนี่ยพอคิดอย่างนี้ได้ มันก็เลยทำให้ผมเนี่ยสนุก กับการทำสิ่งที่ตัวเองตั้งใจอยากทำแล้วก็ทำให้ผมมีความเชื่อมั่นมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เมื่อเราทำ สิ่งที่เราชอบเดินไปในเส้นทางที่เรามั่นใจเนี่ย ด้วยความสนุกสนานเนี่ยมันทำให้เราค้นพบอะไรต่างๆมากมายแล้วก็ตื่นเต้นไปกับมันเรื่อยๆเราจะได้เห็นว่าโลกนี้เป็นของเราจริงๆโลกนี้คือมหาวิทยาลัยที่เราเพลิดเพลินกับการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด มันยิ่งใหญ่มาก ถ้าผมไม่ เป็นแกะดำไม่เป็นคนแปลกแยกออกจากระบบเนี่ย ผมก็ต้องไปนั่งจำเจอยู่ในโรงงาน ผมก็ต้องไป ปูเตียง วันละ8เตียงวันละ8ห้อง ทุกทุกวันปูเตียงเดิม8เตียงเดิมเป็นเวลาเป็นปีๆทำเหมือนเดิมซ้ำซากอยู่งั้นเหมือนเครื่องยนต์เนี่ยผมก็ไม่เคยเรียนรู้อะไรไม่เคยเข้าใจอะไรใหม่เลยชีวิตผมก็คือจบแล้วเป็นแค่เครื่องยนต์ตัวหนึ่งที่ปูเตียงอย่างรวดเร็วอย่างเร่งด่วน8ห้องต่อวัน8ชั่วโมง อยู่ในโรงแรม เพื่อที่จะได้เงินวันละ100 บาทเพื่อที่จะเอาเงินเนี่ยไปซื้อข้าวผัดกินไปซื้อก๋วยเตี๋ยวกิน ด้วยความ ไม่อิ่ม เนี่ยแหละคือ ชีวิต ที่คนอยากจะเป็น ผมไม่อยากเป็นแบบนี้ผมก็ออกมาก็มาปลูกกินเองผมก็มีผักกินอย่างเหลือเฟือเลยกินไม่หวาดไม่ไหวจนต้องแจกจนต้องขาย อันเนี้ยมันก็เลยทำให้ผมได้เรียนรู้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นว่าชีวิตเราเนี่ย จะต้องทำสิ่งที่เราชอบเสมอ ต้องทำสิ่งที่เราอยากทำเราไม่ควรเสียเวลาจำใจทำสิ่งที่เราไม่ชอบ เพื่อที่จะมีเงินไปซื้ออาหารเลี้ยงชีพไปวันๆนั่นคือการสูญเสียชีวิต ที่น่าเสียดายมาก อันนี้เป็นความคิดของผมนะครับ ไม่ใช่ความคิดของคนทั่วๆไปผมอาจจะผิดก็ได้แต่ผมรู้สึกว่าผมเพลิดเพลินอย่างนี้มาก เพลิดเพลินกับการมีอยู่มีกินมีใช้ มันทำให้ผมมีอิสระที่จะไปไหนก็ได้ อยากกินอะไรก็ได้ อยากทำอะไรก็ได้ เนี่ยคือ สิ่งที่ผมได้ค้นพบว่า ถ้าเรา อยากจะเพลิดเพลินกับชีวิต อยากมีชีวิตเป็นของตัวเองเนี่ย เราจะต้องออกจาก ความ คาดหวังของคนในครอบครัว หรือความคาดหวังของสังคมให้ได้ เพื่อที่เราจะมาเป็นตัวของตัวเอง เพราะชีวิตเป็นของเรา เราจึงต้องเป็นเรา ชีวิตไม่ใช่เป็นของครอบครัว ไม่ใช่เป็นของคนรอบข้าง ไม่ใช่เป็นของสังคม ฉะนั้น ถ้าเราเป็นของ คนอื่น เราก็ต้องทำงานตามที่คนอื่นต้องการให้เราทำ แต่ถ้ามันเป็นของเรา เราก็จะได้ทำสิ่งที่เราอยากทำ